สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนเด็กเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูโยจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับมะม่วงโบราณอีกชนิดหนึ่ง เขาชื่อว่ามะม่วงพิมเสนขาวนะครับ มะม่วงพิมเสนขาวนี่เป็นมะม่วงโบราณ ซึ่งสมัยเนี้ย ตามตลาดตามสวนต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีขายแล้ว กิ่งพันธุ์ตามตลาดนัดที่ขายกิ่งพันธุ์ก็จะไม่ค่อยมีขาย แต่ที่สวนครูโยลูกชาวสวนนี่ยัง อนุรักษ์ยังเก็บไว้นะครับ ลักษณะของผลเขาก็จะเป็น ผลขนาดกลาง ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ นะครับผม แล้วก็การกินของเขาเนี่ย ถ้าสมมุติว่าผลดิบ ยังอ่อนๆอยู่เนี่ยจะเปรี้ยวค่อนข้างจะเปรี้ยวจัด และถ้าเขาแก่ขึ้นก็จะออกมันนิดๆแต่ก็ยังมีรสเปรี้ยว เปรี้ยวอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าสุกแล้วเนี่ย พอเขาสุกแล้วเนี่ยกลิ่นเขาจะหวาน รสชาติเขาจะหวาน และจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆเป็น หอมชื่นใจอะฮะ นะครับเขาเรียกว่ามะม่วงพิมเสนขาว เขาจะมีสีบางลูกเนี่ยเขาจะมีสีตรงแก้มเขาเนี่ยจะออกสี แดงๆสี ค่อนข้างจะสดแต่ลูกนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่บนต้นยังมี ต้นนี้คุโยเมื่อปีที่แล้วอ่ะ ปีที่แล้วคุโยตัดแต่งกิ่งเขาไว้ เขาเป็นต้นใหญ่แล้วก็กิ่งเขาไปเยอะแยะไปหมดเลยก็เลยตัดแต่งกิ่ง ก็ทำให้ปีนี้ลูกเขายังไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะครับผม ก็ยังออกลูกไม่เยอะเท่าไหร่ วันนี้ก็จะมาเก็บให้เพื่อนๆดูว่า เนี่ยอย่างลูกเนี้ยแก้มเขาก็จะสวย สีแดงต้องระวังยางเขานะครับ ที่จริงแล้วนะมะม่วงพิมเสนตระกูลพิมเสนเนี่ยมันจะมีพิมเสนมัน พิมเสนเปรี้ยว พิมเสนขาวนะครับพิมเสนมันเนี่ยเขาจะเป็นมะม่วงที่ ดิบเปรี้ยว แล้วก็แก่มันสุกหวาน นะครับ ถ้าเป็นพิมเสนเปรี้ยว ก็ แก่เปรี้ยว อ่อนเปรี้ยวแต่สุกหวานแต่ไม่ค่อยอร่อย นะครับแต่พิมเสนขาวเนี่ย ถ้าดิบก็เปรี้ยวแก่ก็จะเริ่มมันมากกว่า ก็พอจะกินได้นะแต่ก็ไม่แต่ก็คือออกเปรี้ยวอ่ะแต่ถ้าสุกเนี่ยจะมีกลิ่นหวานหอมหอมของกลิ่นของพิมเสนขาว นะครับผม วันนี้คุณโยลูกชาวสวนก็ ให้เพื่อนๆได้รู้จักมะม่วงพิมเสนขาวซึ่งเป็นมะม่วงโบราณตอนนี้หายากมากแล้วแหละ นะครับผมอันนี้เป็นมะม่วงพิมเสนขาวที่สุกแล้วนะครับ สุกแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่า เนื้อข้างในเขาเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวคุณโยจะชิมให้ดูด้วย เปลือกเขาค่อนข้างจะหนานะครับต้นเนี้ย แล้วก็ อันนี้คือเมล็ดเขา ก็ไม่ ใหญ่เท่าไหร่ เนื้อเขาก็จะเป็นสีเหลือง มะม่วงต้นนี้ตามท้องตลาด อะไรก็จะไม่มีพันธุ์ ขายแล้วนะครับ นอกจากชาวถิ่นของตลิ่งชัน บางสวนเก่าๆอ่ะถึงจะมี นะครับ นี่พอบีมาแล้วนี่ เขาจะอร่อยออกหวานเย็นๆ มีกลิ่นหอมของเขาอ่ะของมะม่วงพิมเสนขาวเนี่ยนะครับ แล้วก็ ไม่มีเสี้ยน นะครับ อร่อยมาก กินต่อเลย <laughs> ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามครูโยลูกชาวสวนดีๆมาโดยตลอด ขอบพระคุณมากครับ เอามาโชว์